<laughs> รถเฟี้ยวเกิน รถผมเท่เปล่า
เกินไอ้รถคันที่มันเร็วๆจนแบบ จนแทบจะนั่งไม่ติด ถูกปะ
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ
ไหนดูดิ
ผมเอาคันนี้มาเพราะผมไปจี่เหล็ก
ไปจีเหล็กมาเหรอวันนี้อะนะ
<laughs> ใช่ก็ตอนที่ผมยืมพี่เอวาไปมัน1,330แท่งใช่ปะ แล้วผมอ่ะฝากเพื่อน
อ่ะฮะ
จ้างคนอื่นทำมาแค่1,000แท่งไงผมเลยไปจี่เพิ่มอีก300แท่ง
แล้วเราได้ครบหรือยัง
ครบแล้ว
แค่ เก่งมาก
ธรรมดาผมเป็นคนขยันอยู่แล้วไง
เหลือเชื่อมากนะ
คือปกติเข้ามาก็มีแต่ฟาร์มอะ
ไม่เคยเห็นทำ อืมเชื่อ อันนี้ไปไหนวะ
เอาคุณจะไปคุณจะร้องเพลงให้ผมฟังไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนล่ะ
เอาที่เดิมไงคอร์ดเทนนิสเอ้ยเกือบชนแล้ว หรือว่าคุณอยากจะร้องตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวผมจะจอดรถข้างทางเนี่ยแล้วผมนั่งได้หมดอะตรงเนี้ย
โอ้ เฮ้ย เครียดว่ะ เพลงงั้นเหรอแล้วก็เป็นเพลง
เฮ้ยคุณอย่า คุณอย่าเก่งนะเพราะว่ามันอีกไกลเลยกว่าจะถึงอะ
อะไรนะ
มีเวลาให้คุณ ตั้งสมาธิ
ไม่ตั้งทางนั้นน่ะ
ตั้งสติ
จะบอกว่าไม่ข้อที่สามก็คือ
ก็คือไม่ใช่ทางนี้เลย
ก็คือ ก็คือฟังแบบบือๆไปนะเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจเข้าใจ เอ้ยแต่พอดีเวลาผม <laughs> เวลาผมฟังอะไรอะผมจะชอบตั้งใจฟังอะดิไม่รู้เป็นไรอะ
บือๆนะรู้จักกันปะเอาแบบว่าเออไม่ต้องแบบไปฟังแบบเพลงอะไรความหมายไร้สาระโอเคไหม
บือเหรอ โอเคได้ได้ได้ ปกติผมก็ไม่ฟังความหมายอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าผมฟังไม่ออก
ไม่แต่ว่าเพลงที่มีปัญหาคือเพลงภาษาอังกฤษนะเว้ยเลือกไม่ถูก คุณไม่ฟังเหรอคุณไม่ฟังเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหม
ก็ฟังบ้าง
ก็
ไม่หรอกผมอาจจะไม่ฟังก็ได้แต่หลังจากวันนี้ผมอาจจะไปเปิดฟังไง
อืม อ๋อ นี่จะบอกว่าอย่างนี้นะ
ยังไงเหรอ
เรื่องราวก็คือว่า วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่คุณเพชรได้ฟังโอเคโอเค
ผมอะไม่เคยฟังเลยผมอะรอมาฟังวันนี้อย่างเดียวเลย
เออจริงเข้าใจขอบคุณนะขอบคุณมาก
เฮ้ยที่คุณไม่ต้องตื่นเต้นนะมันถึงแล้วอ่ะคุณอย่าเพิ่งเกรงดิ
อย่าบิ้วเดี๋ยวก็ บือบือ
บือบือโอเคบือบือคืออะไรอ่ะ
บือบืออะไม่รู้ชอบบือบือ
โอเคบือบือ มาขึ้นมา
ข้างบนเลย
เฮ้ยมีชายหาดด้วย โอเคจองที่ล่ม กดไหนนั่งวะ ไม่ใช่อันนี้ดิ เออ เออ โอ้โหแม่งไม่เฟี้ยวเลยเหรอไม่มีที่นั่งอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อเหรอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงที่กระโดดลงมาแล้วมันเป็นริมทะเลอ่ะ
อ๋อตรงหาดโอเคโอเค
อยากได้เก้าอี้สักตัววะตรงนี้แล้วกัน
นี่
ฮะ
ไม่ต้องทำให้มันขนาดนี้ฮะทำไม
ไม่มันไม่
แล้วมันกดดันนะเนี่ย
<laughs> มันไม่มีเก้าอี้อ่ะผมก็เลยอ่ะคุณอยากไปตรงไหนอ่ะ ผมให้คุณเลือกก็ได้
ก็ตรงนี้เลยแต่ว่าโอ้โห เดี๋ยวนึงนะ
ผมว่าผมต้องดันเก้าอี้ออกมาหน่อยวะแป๊บหนึ่งนะ อือทำไมมันดันไม่ไปอ่ะ
เออ
โอ้ยพัง
เอ้ย
โอเคผมพร้อมแล้วผมนั่งแบบพร้อมมาก
แต่ผมยัง กันหนึ่งขอทำมัน
กด F5 คืออะไรเหรอ
กำลังออกแบบ เฮ้ย ผมกำลังจะทำอะไรลงไปครับเนี่ย
คุณก็แค่ร้องเพลงให้ผมฟัง
ถือซะว่าร้องเพลงให้ ถังน้ำแข็งตรงนี้ฟังแล้วกันนะ
ใช่ใช่ใช่แค่เสียงลมอ่ะแค่เสียงคลื่น
เพราะว่าพอผมร้องแล้วคุณก็จะร้องแล้วผมก็ร้องแล้วคุณก็ร้องโอเค
ใช่
ใช่เหรอพูดแล้วนะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่พูดเล่น
<laughs> แป๊บ ขอเลือก แป๊บ
เท่ากับว่าพรุ่งนี้คุณต้องร้องเพิ่มเป็นอีกเพลงหนึ่ง
เอ้ยอะไรเฮ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
เอ้ยเรา เหลี่ยมหรือเปล่า
โหคุณผมไม่เคยเหลี่ยมกับใคร ทั้งนั้น
ฮึบฮึบฮึบสรุปคือพรุ่งนี้เหรอนัดต่อไปน่ะ
เอาจริงๆวันไหนก็ได้ที่คุณสะดวกอะ
แล้วผมเปิดไมค์ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินตลอดหรือเปล่า
ได้ยินครับ ได้ยินตลอดครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผมขอเปลี่ยนท่านั่งขอท่าที่เท่ๆท่าหนึ่งได้ไหม
แล้ว คุณจริงจังกว่าผมอีกนะผมรู้สึกนะ
ก็ดูดิท่าผมมันเหมือนไม่ใช่คนมานั่งฟังเพลงเลย
ถือแก้วด้วยครับขอร้อง
อ่าอย่างนี้ได้อยู่ มันถือแก้วด้วยใช่ไหม
<laughs> ถือเป็นหรือเปล่า slash e แล้วก็ จะดื่มอะไรดีครับ คุณผู้ชาย
นี่ไงครับ
ทำเกินไปนะครับเนี่ย
อันนี้ของถนัด
<laughs> ไล่ร่วงมันกันหนึ่งนะ มันทำยังไงนะไอสิ่งนี้นะ <coughs> แล้ว
<laughs> เฮ้ยพี่ต้นเนี่ยแอบมาดูแล้วเหรอ
ได้ยินปะ
โอ้ยได้ยินชัดเลยครับ
ดังไปไหม เพราะว่าปรับไม่เป็นก็คืออดทนแหละ
ไม่ครับ ไม่เป็นไรครับผมฟังได้หมด
บื้อบื้ออย่ายิ้ม
โอเคไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
เฮ้ย ผมกำลังจะทำอะไรวะเนี่ย นี่คือรางวัลของเดอนะครับ
รางวัลของผมเลยเหรอ
เอ้าก็วันนั้นคุยกันไว้แบบนี้ไม่เชื่อเบอ
ใช่ก็ผมชนะ
เพราะผมออนให้ไงล่ะมา
โอเค
เอาจริงละ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจ ลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่ <laughs> ผมรู้สึกว่าเนื้อเพลง เอาใหม่ได้ปะคือมัน
ได้ได้ได้ผมไม่ยิ้มเลยนะเนี่ย
ไงผมก็ไม่ยิ้มผมแบบ
คือผมแบบหน้าตึงเลยอ่ะ
ชื่อเพลงแม่งเศร้าอ่ะ เด้อ แค่ร้องเพลงมาเริ่ม ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจ ดูและฉันจะทำให้รู้ รักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอสวยและดีพร้อม กว่าใคร คนไหนที่เจอ ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจที่ฉันให้เธอ เมื่อใดเธออ่อนล้า กับสิ่งรอบตัวที่ทำให้เสียใจ ฉันจะเป็นคนนั้น จะคอยดูแลปลอบใจ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจ ลองรักอยู่และฉันจะทำให้ รู้ รักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรก็รู้ว่าเธอคือคนที่ รอมานานน่ารักและดีพร้อมกว่าใคร คนไหนที่เจอ อย่าหลับ เฮ้ย
ผมตั้งใจอยู่คุณ
มันเจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจ ฉัน ให้เธอ ขอโทษ ขอโทษ ให้รักเราเป็นเหมือนเดิม ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจ ลองรักดูว่าฉันจะทำให้รู้ รักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรก็รู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานน่ารักและดีเพราะ กว่าใคร คนไหนที่เธอไม่ใช่ ไม่ยอมให้เธอร้องผิด เฮ้ย เร็ว คือมันร้องยากหรือเปล่า ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม
คุณจะขอโทษผมทำไม
คือร้องยากอะแล้วก็ร้องอะไรไม่รู้แล้วเพลงก็อะไรก็ไม่รู้
ไม่แต่ผมว่าเนื้อเพลงมันก็เพราะดีนะ
บือบือ
ใช่ก็ผมเบือๆแต่ว่าหมายถึงมันก็เพราะไง
คุยเรื่องอื่นทีไอ้มันกลุ่มดาวอะไรวะน่ะ
ไหนหรอคุณเห็นดาวด้วยเหรออุ้ย
อ๋อไม่เห็นเหรอ
เออว่ะผมเพิ่งเห็นเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูดาวเลยดิดูแต่หน้าคุณนะ
ปิ๊งปิ๊งนะ